กินกับโกครับวันนี้ผมอยู่เซ็นทรัลเวสเกตชั้นสามครับคุณผู้ชมครับได้รับเชิญจากเจ้าของร้านคำสะออนจิ้มจุ่มอีสานขึ้นห้างเขาบอกว่าร้านนี้เพิ่งเปิดอยากให้โกบอยมาลองชิมรสชาติจะเป็นยังไงตามผมมาฮะ เทปนี้ขอบอกเลยจะถูกใจคออีสานที่ไม่อยากนั่งร้อนๆเพราะเขายกร้านอีสานแบบจิ้มจุ่มขึ้นมาบนห้างให้ทุกคนได้ลองชิมเปิดกันด้วยเมนูแรกเซตออเดิร์ฟคำสะออนประกอบไปด้วยแหนมและเครื่องเคียงมากมายมาแบบเต็มๆฮะรสชาติแหนมลองทานมาคำแรกรู้เลยว่าเกรดพรีเมียมส่วนจานนี้จะเป็นลาบหมูทอดไส้กรอกอีสานและก็หมูแดดเดียวตัวหมูรู้เลยว่าเขาใช้สันคอเพราะฉะนั้นมันจะมีความนุ่มครับเมนูต่อมาตำถาดคำสะออนผมแนะนำเลยถ้าอยากให้กินแล้วแบบมีอรรถรสคุณต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันถาดนี้ผมบอกเลยว่ารสชาตินัวแซ่บประทับใจเอามากๆครับต่อมาชุดพาข้าวคำสะออนที่มาแบบเป็นกระด้งเลยฮะมีทั้งลาบหมูคอหมูทอดแล้วก็ตำปลาร้าอยู่ในนี้ต้มแซ่บข้าวเหนียวบวกกับไข่ต้มบอกเลยว่าชุดนี้ใครมากินคนเดียวไม่หมดแน่ๆผมบอกเลยว่าใครมาแล้วสั่งเมนูนี้ครบจบในที่เดียวชุดนี้เขาเรียกว่าหมูปลาร้าคำสะออนเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสามแบบด้วยกันเขาจะมีซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ปลาร้าสับใครที่เป็นสาวกของปลาร้านะครับที่นี่บอกเลยว่ากินแรงโคตรโคตรชัดเจนแน่นอนและนี่คือจุดเด่นของทางร้านที่เขามีบาร์ผักแบบตักไม่อั้นพร้อมกับน้ำจิ้มที่มีให้เราเลือกหลากหลายใครชอบแบบไหนก็ปรุงกันเองเลยฮะพอคุณตักเสร็จแล้วปรุงน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็เตรียมตัวที่มาทานกับเซตหมูจิ้มจุ่มโดยวันนี้ผมเลือกน้ำซุปจิ้มจุ่มและน้ำซุปแจ่วฮ้อนอันนี้ส่วนตัวของผมชอบน้ำซุปแจ่วฮ้อนมากๆครับเพราะมันมีความนัวของปลาร้าและมีความนัวของรสชาติไม่เชื่อคุณมาแล้วลองสั่งดูครับและนี่คือสะโพกไก่ย่างที่เขาเสิร์ฟมาทั้งชิ้นพร้อมกับตัวน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านตัวไก่ย่างกินไปรู้เลยเพราะว่าเขาย่างด้วยเตาถ่านแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรและนี่คือปีกไก่คำสะออนเป็นเมนูที่เด็ดของทางร้านเชื่อไหมครับจานนี้ทั้งผมและทีมงานสั่งมาอย่างน้อยสองเกือบสามจานทอดมาได้กรอบและไม่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มเลยและนี่คือตำเหลาปูม้าสดจากที่ลองกินไปแล้วนะครับน้ำปลาร้าค่อนข้างจะอ่อนไปนิดอารมณ์เหมือนคุณกินยำเลยครับคุณผู้ชมแต่จานนี้ทีมงานผมซัดเรียบเพราะพวกมันชอบกันฮะและนี่คือทวยเทพแห่งเมนูอีสานที่ผมอยากจะแนะนำนี่คือต้มแซ่บกระดูกหมูที่บอกเลยว่าน้ำซุปแม่งทำมานัวมากๆครับจากที่ลองทานแทบทุกเมนูและก็สมแล้วฮะที่เป็นเมนูอีสานขึ้นห้างคุณผู้ชมครับอยู่กับผู้จัดการร้านครับพี่ตั๊กขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตั๊กจัดอาหารมาเต็มเครื่องเลย
ครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ร้านอยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ฮะ
ชั้นสามโซนธนาคารกรุงไทยครับ
อืมใครที่สนใจนะครับอีสานขึ้นห้างนะที่นี่เขาบอกเลยว่าเด็ดๆมากอ่ะขอบคุณพี่ตั๊กมากครับผม
ขอบคุณครับ
โอเครู้เรื่องวันนี้กินกับโกไปก่อน